แล้วคือแปลกมากวันนี้เขาตัดหญ้าแล้วเจมไม่ได้กลิ่นหญ้าครับปกติมันต้องได้กลิ่น ทดสอบจมูกว่าเราจมูกยังได้กลิ่นอยู่ไหม อืม <laughs> หลังจากคลิปแรกที่เจมบอกว่าเจมเป็นกลุ่มเสี่ยงต่ำใช่ไหมครับเนื่องจากว่าครั้งแรกที่เจมไปเที่ยวกับเพื่อนผลของเพื่อนทุกคนที่อยู่กับเจมไม่ติดโอเครอดไปครั้งที่สองไปกินชาบูครับอาจารย์นัดไปเลี้ยงชาบูเพื่อนที่ไปอยู่ร้านเดียวกับพวกติดเชื้อ ไม่ติดโอเครอดไปครั้งที่สาม ไปถ่ายคลิปกับน้องวิศวะนะครับมีเพื่อนของน้องติดแต่ผลของน้องก็ไม่ติดเจมก็รอดครั้งที่สามและครั้งสุดท้ายนี้นะฮะ <laughs> ครั้งสุดท้ายนี้ นักเรียนโรงเรียนเราครับมาแก้ศูนย์ แล้วนักเรียนติดครับ คนเรามันจะสามารถรอดได้ทั้งสี่ครั้งเลยเหรอครับ วันนี้นะฮะเจมก็เลยกลายเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงและเจมก็จะไปทำการสวอปแหย่ไม้เข้าไปในจมูกแล้วก็ตรวจสารคัดหลั่งนะครับแต่จริงๆเนี่ยเราก็โทษใครไม่ได้หรอกเนาะทุกคนเราไปโทษใครสักคนไม่ได้เพราะเราก็ไม่รู้เนี่ยบางทีเขาอาจจะติดจากเราก็ได้เราไม่รู้ว่าเชื้อเนี่ยใครติดก่อนใครติดหลัง วิตามินซีนะฮะเจมว่าโรคนี้มาก็ดีนะทุกคนมันทำให้เราเนี่ยได้ดูแลตัวเองและช่วงนี้คือเจมผอมลงด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเพราะออกกำลังกายนะเพราะตังมาซื้อวิตามินนี่แหละครับไม่เหลือตังกินข้าวเลย <laughs> ล้อเล่นช่วงนี้ก็จะออกกำลังกายเพื่อเพิ่มภูมิต้านทานนอนเช้า เดี๋ยวเราขอรดน้ำต้นไม้น้องๆบอกน้องๆของเราก่อนว่าช่วยอธิษฐานให้เจมว่าขอให้เจมไม่ติด เนาะ ไม่ติดอะไร ติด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  น้องๆจ๋า อธิษฐานให้เจมด้วยนะจ๊ะถ้าเจมติดเนี่ยเจมต้องไปนอนโรงพยาบาลสนามสิบวันเลยนะ ช่วงนี้เชียงใหม่เขาเปลี่ยนกฎใหม่ครับถ้าติดนอนโรงพยาบาลสนามสิบวันแล้วก็มาสังเกตอาการกักตัวเองอีกสี่วันเนาะ ไปอยู่โรงพยาบาลสนามสิบวันแล้วใครจะให้อาหารน้องๆใช่ไหม อธิษฐานเร็ว ถ้าคำอธิษฐานของน้องๆเป็นจริงขอให้น้องๆกระดิกใบ อืมกระดิกจริงๆและตอนนี้น้องๆก็จะติดโควิดจากเจมส์ครับเพราะน้ำลายกระเด็นเต็มมากน้องยางอินเดียจ๋า อธิษฐานให้พี่ไม่ติดด้วยนะจ๊ะ คุณโรบุตะจ๋า อธิษฐานให้พี่ ถ้าพี่รอดขอให้หนูยิ้ม อ้าวยิ้มจริงด้วยอู้หู ขอบคุณจ้า อ่า ขอให้พี่รอดด้วยนะจ๊ะ อืม ตอบสนองเจมดีมากดูสิ กระดิกกระดิกกระดีกระลิกละลีละลิกละลี อ้าวชวนเต้นเฉยวู้เราต้องไม่ติดวู้ วู้ วู้ไม่ติดไม่ติดวู้ได้เสียงเขาตัดหญ้าไหมครับ เรา ไปทำไม่ดีไว้กับ ทางญาติไว้ เขาเลยตัดหญ้าตัดหลานกับเรา ไม่ใช่ ตัดหญ้าที่เป็นหญ้าจริงๆอ่ะ โอ้โห ตัดแต่เช้านะครับ <laughs> อุตส่าห์จะตื่นมาออกกำลังกาย วันนี้มีอยู่สามที่ถ้วน ทุกคนก็ติดตามให้ดีเนาะ จะไปตรวจดูดีๆว่ามีที่ไหน หนึ่ง มีวอร์มอัพ สอง มีศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ และสามก็คือที่โรงพยาบาลประสาทครับ หรือว่าถ้าใครเนี่ยไม่ได้อยู่ในเมืองเชียงใหม่ ตรวจได้ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านทุกที่เลยครับ ถ้าเสี่ยงสูงนะ ซึ่งเจมเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นผู้เสี่ยงสูงแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือไปตรวจฟรี แต่ขอแนะนำทุกคนก่อนว่าหลังจากที่เราเนี่ยไปสัมผัสผู้ติดเชื้อที่ยืนยันอาการแล้วเนาะ ยืนยันรหัสอะไรแล้วเนี่ย หลังจากที่เราไปสัมผัสเขามาปุ๊บ ทุกคนอย่าเพิ่งแพนิคเลยติดแน่นอนติดแน่นอนรีบไปตรวจ อย่าพึ่งนะครับ เพราะว่าไปตรวจในช่วงวันแรกสองวันแรกเนี่ยมักจะไม่เจอเชื้อ เราต้องรออย่างน้อยห้าวันค่อยไปตรวจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำใจร่มๆใจเย็นๆอย่าเครียดอย่าคิดมาก เพราะอย่างน้อยเชื้อโควิดมันเนี่ยถ้าร่างกายเราแข็งแรงเนี่ยมันก็เหมือนเป็นหวัดอย่างหนึ่งเนาะ แต่อันนี้เจมไปตรวจเพื่อรับผิดชอบต่อสังคม เวลาเราไปเจอเพื่อนโควิดหรือเปล่า ไม่ยื่นใบเลย ทุกคนปกติสงกรานต์นะครับ นิมมานเหมินเส้นนี้คือ คลึกครื้นสุดๆ แต่ว่าทุกคนดูปีนี้ครับ โอ้ รถโล่งมาก วอร์มอัพเจมยังไม่เคยไปเลยนะครับ ทุกคน อยู่เส้นนิมมานนี่แหละ อยู่ใกล้มหาลัยเราเลยนะครับ เราอยู่หน้าวอร์มอัพแล้วนะครับ คนน้อยมากวันนี้ ไปตังใดงงมาก ทุกคนเจ้าหน้าที่ใส่ชุด พี พี อี ต้องร้อนมากแน่เลยอะ
จะมาลงทะเบียนใช่ไหมคะ
ครับมาตรวจครับ
ค่ะ เดี๋ยวรับคิวตรงนี้แป๊บนึง
อ๋อ
จ้าค่ะบ่ายโมง
แล้วเดี๋ยวบ่ายมา
จ้ารับคิวตรงนี้เลยจ้ะ ค่ะ
เราได้คิวที่ห้าสิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยวตอนบ่ายมาใหม่ ไปเดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อนละกัน ช่วงนี้เนาะ ถ้าจะเลือกร้านไหนเราก็จะดูไทม์ไลน์ตลอดเนาะว่าแบบ เออไทม์ไลน์มีคนติดไหม ถ้าไม่มีคนติดก็ ก็จะมากินร้านนั้นนะครับ ตอนนี้เรากำลังกรอกหนังสือแสดงความยินยอมส่งตรวจนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็กรอกเสร็จเราก็จะทำการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ สแกนไปทำไมเนี่ย เป็นแบบฟอร์มกรอกข้อมูลส่งจังหวัด อันนี้หรอคือก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อพรีเมียม อันนี้ถ้วยละร้อยนะครับทุกคนได้เยอะไหม นี่นะฮะได้เนื้อ ได้เนื้ออยู่ประมาณประมาณนี้นะครับ คงไม่ป่วยหรอกมั้งยังหอมอยู่เลยอ่ะน้ำลายพุหมดเลยจ้า ท่านผู้ชมจ๋า โอ้โห อืม อืม นุ่มละลายมากชิมตำหมูกรอบสิ อืม โอเคเดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะครับ
A few moments later.
กลับมาที่เดิมนะครับเมื่อเช้าที่เราหาว่าคนน้อยเพราะเขาหมดคิวนั่นเอง คนเยอะแล้วนะ เขาเรียกคิวเราแล้วนะครับ
อันนี้
ครับไม่มี
ไม่มีนะคะ ค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนนะครับ อันนี้เขาให้เก็บไว้ตอนสแกนดูผลว่าเป็นยังไงเนาะสี่สิบแปดชั่วโมง
เขียนไว้มุมบนขวาของกระดาษเลยนะเจ้า แล้วต่อไป คิว อาร์ code ที่
เมื่อกี้เขาก็ได้สอบถามนะครับว่าเราเนี่ยไปเสี่ยงมาตรงไหนบ้างเออสอบถามเสร็จเขาก็ให้อันนี้มานะครับเพื่อรอต่อแถว ไปแทงจมูกนะครับโอ้ตื่นเต้น <laughs> จะเจ็บไหมเนาะ มันจะแทงเข้าไปลึกขนาดไหนแต่ดูจากภาพคือลึกมากเลย ตายละทุกคนถ้ามันลึกขนาดจิ้มเนื้อสมองเราออกเราจะทำยังไงเนี่ย
ถอดหน้ากากออกค่ะ ห้ามถอยนะคะ แป๊บเดียว โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวใส่แมสก่อนนะ
เหมือนเอาสมองออกไปด้วยเลยอะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ มันแบบตอนเข้าไปตอนแรกมันจะจักกะจีแล้วพอเข้าไปเรื่อยๆมันจะแบบ อื่นๆนิดนึงแล้วก็เฮ้ยอะไรอ่ะ แล้วมันจะแสบๆเหมือนเราสำลักน้ำเลย เสร็จแล้วนะครับทุกคนเจมใช้เวลาไปทั้งหมดไม่เกินสิบนาทีนะครับหลังจากที่เขาเรียกเนาะเร็วมากๆครับเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยคนซาแล้วเนาะ แล้วก็หลังจากตรวจเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราจะรู้ผลภายในสี่สิบแปดชั่วโมงเดี๋ยวเราก็สแกน คิว อาร์ Code ดูผลเนาะ แต่ว่าช่วงระหว่างนี้เจมก็ยังจะต้องกักตัวอยู่ห้องต่ออยู่ ซึ่งวันนี้ร้อนมากครับคุณหมอเขาให้กักตัวใช่ไหมแต่นี่เจมจะไม่ฟังหรอกครับ <laughs> เดี๋ยวเจมจะไปเล่นสงกรานต์ให้ดูครับทุกคน <laughs> เล่นสงกรานต์กันครับทุกคน อุ้ยไม่เล่นแป้งครับไม่เล่นแป้ง อย่าลดน้ำเจมส์อย่าลดน้ำอุ้ยอุ้ยอย่าลดแรงครับอย่าลดหัว อุ้ยอุ้ยอย่าลดแรงครับ เบาๆครับเบาๆสาดเบาๆนะครับ อุ้ยอย่าล้วงครับ มีคนล้วงอย่าล้วงครับ เบาๆนะครับอุ้ยเจมส์เล่นทีละนิดครับเดี๋ยวอุ้ยสวัสดีครับเดี๋ยวขอลดน้ำดำหัวนิดนึงนะครับ เราต้องใช้ขันเล็กๆครับ น้ำเสร็จหิวมากๆนะครับกักตัวอยู่ห้องเราก็ต้องสั่งของกินมากินนะครับเดี๋ยวไปเอาก่อน วันนี้เจมส์สั่งจากร้านคนรู้จักนะครับ จากพ่อค้าหล่อนะฮะ สั่งได้ที่ไหนน้องกาย
สั่งได้ที่ผมเลยครับ ถ้า ไอจี
โอ้โห
ผมมาได้เลย underscore ggu y ครับผม
โอ้โหขายเก่งขอบคุณมาก
อ๋อครับลองเผ็ดนะเอ้ยแต่อันนี้รสชาติอร่อยมากนะน้ำจิ้มอ่ะ
เดี๋ยวนะเอายังไง น่ะ
ต้องกินกับน้ำจิ้มอร่อยมากจริง
อ๋อแหมถ้าไม่อร่อยนี่เดี๋ยวดูในคลิปเลยนะ <laughs> ขอบคุณครับ ระดับเน็ตไอดอลมาส่งเองเลยนะฮะวันนี้ น้องกายไหนน้องกายที่พาเจมทัวร์คณะเกษตร เกษตรวะ อุตสาหกรรมเกษตรนั่นแหละครับทุกคน โอ้ย น่ากินมากดูดิโอ้โห ก่อนอื่นขอชิมแบบ ไม่ใส่อะไรก่อน อู้ตายละประเทศไหนที่น้ำแล้งบอกเจมได้นะครับน้ำลายเจมปุจน ท่วมทั้งประเทศได้ละ อืม อืม ละมุนนีพระเจ้าตาก เค็มๆนะครับก็เขาดอง ดองเนาะ ไม่รู้ว่าดองน้ำปลาหรือซีอิ๊วอ่ะกุ้งกุ้ง อืม อืม เล่นน้ำมามันจะเหนื่อยทุกคนน้องกายบอกว่าน้ำจิ้มแซ่บพี่เจมส์จะแซ่บสู้น้องกายได้ไหมไม่เจ้าโว้ย อืมเดี๋ยวเราจะเอาข้าววางบนสาหร่ายแล้วก็ใส่แซลมอนลงไปเหมือนที่เราดูคลิปใน YouTube เลยอะที่บล็อกเกอร์เขากินกันน่ะทุกคน อยากหากินมานานละ เห็น story น้องกายก็เลยโอ้ยพี่เอาด้วยพี่สั่งทันไหมพี่อยากกิน ปึ๊บปึ๊บโอ้ย อืม ปึ๊บวางกระเทียม ปึ๊บและใส่ น้ำจิ้มสามรสโอ้ยน้ำลายปุ๊ไหมครับทุกคน เจมน้ำลายปุ๊มาก ระหว่างรอลุ้นผลโควิดเราก็ ต้องหาอะไรแซ่บๆทำนะครับ อ้าย โอ้โหโฟกัสหน่อย หน้าเรามันน่าดึงดูดกว่าอาหารมันก็จะโฟกัสหน้าเราอย่างเงี้ยครับทุกคนเอออุ้ยมือสั่นอยากกิน ห่อจ้าห่อเลย อืม อืม อืมแต่เรายี่ห้ออย่างนี้ล้ำได้ล้ำว่ะ ทุกคนครับ อยู่ดีๆลมก็แรงมากดูสิ <laughs> สระว่ายน้ำจากที่สวยๆก็คือ ตุยนะฮะ หรือว่าเพราะว่าเจมมาออกกำลังกายดูอันนี้ก็ยังล้ม นี่คือวิมานหรือฟ้าแกล้งอะไรคนผอมๆอย่างเราจะออกกำลังกายทั้งทีนี่มันต้องขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าใครเนี่ยอยู่บ้านเนาะหรือว่าอยู่หออยู่อะไรก็ตามเนี่ยเจมแนะนำเลยครับว่า เสื่อโยคะเนี่ยออกกำลังกายได้เยอะมากทุกคน ซึ่งเราก็จะหาคลิปใน YouTube เนาะการออกกำลังกายโดยใช้ใช้เสื่อโยคะถ้าทุกคนจะซื้อเจมแนะนำว่าให้ซื้ออันที่แบบมันหนาๆหน่อยเพราะว่ายิ่งหนาแล้วมันก็จะอะไรนะ ช่วยให้ไม่เจ็บเวลาเราแบบ แพ้งหรือทำท่าอะไรแบบเนี้ย
The next day.
ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะลองมาดูผลกันนะครับว่าเป็นยังไง ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆต้องสวดมนต์ก่อน โอเค มามาสแกนกันเลยครับทุกคน โอ้ยอ่ะแล้วเขาก็ให้กรอกเลขบัตรประชาชนเรานะครับ อ่ะก็ยังเข้าไม่ได้ใส่เบอร์โทรยืนยันต่อ โอ้ยใจสั่นมากเลยอ่ะ เอาแล้วนะ โอ้ยมือสั่นมาก เอา โอ้ ยังนะ ยังเขาให้กดเป็นอะไรต่อเนี่ยดูเอกสารต่อเหรอเป็น พี ดี เอฟ อ่ะกด เอ๊ะ ทุกคน มันเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ Not detect แปลว่าอะไรอ่ะ search เน็ตก่อน search เน็ตก่อน ตรวจไม่พบ ว้าว ถึงแม้เจมจะตรวจไม่พบเจมก็ต้องกักตัวให้ครบสิบสี่วัน ถ้าจะเป็นกำลังใจให้เจมก็กดไลค์กด subscribe ให้เจมด้วยนะครับขอบคุณครับ <laughs> ดีใจเย้